สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะคะ พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีค่ะ วันนี้จูนโสภิรัชยาทองชุ่ม และคุณสาธิตศิรารักษ์ดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะน้องจูนเราถือโอกาสพาคุณผู้ชม
ค่ะ
มาชมบรรยากาศรถยนต์ที่เป็นรถ highlight ของในงาน แต่ว่าพอดีจริงๆแล้วในงานของเราเนี่ยมีรถยนต์เปิดตัวเยอะพอสมควร แต่เนื่องจากที่ของเราจำกัด
ใช่ค่ะ
เราเลยเชิญมาทั้งหมด 4 แบรนด์เดี๋ยวอีกสักครู่มาคุยกันครับว่ามีแบรนด์อะไรกันบ้างครับ
ค่ะ และคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้นะคะ จูนขอถามคุณผู้ชมว่า คำว่า time เนี่ยนะคะในภาษาอังกฤษที่แปลว่าเวลาเนี่ยอีกความหมายหนึ่งนะคะกับคำว่า time ที่เป็นคำขวัญประจำงาน Motor Expo 2021 นะคะก็คือ time to enjoy เนี่ยนะคะย่อมาจากคำว่าอะไรค่ะ ทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามาภายในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมนี้นะคะ ผู้โชคดีจากการจับสลากทั้งหมด 40 ท่านค่ะ จะได้รับของที่ระลึกจากแบรนด์รถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่มาร่วมรายการในวันนี้ค่ะพี่สาธิตคะ
ครับและในวันนี้นะครับทางรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของค่ายรถยนต์ถึง 4 ค่ายด้วยกันนะครับค่ายแรกนะครับจากค่าย Audi ครับคุณวัลลภเฉลิมวงศาเวชครับกรรมการผู้จัดการจาก Audi ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับท่านที่2นะครับเป็นผู้แทนจาก Lexus นะครับคุณสมุทรตั้งขชวนะรักษาการผู้อำนวยการฝ่าย Lexus Group บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านที่3นะครับจากรถยนต์ยี่ห้อโ t ตัสนะครับคุณธีรพงษ์รอดลอยผู้จัดการทั่วไป เบิร์นออโตเมทีฟประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านที่4นะครับมาจาก MG นะครับคุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวเราตั้งคำถามเพื่อให้ตอบทีเดียวพร้อมกันนะครับก็คือเราตั้งคำถามแรกว่ารถ
ใช่ค่ะ
highlight ของในงาน
ในแต่ละ แบรนด์คืออะไร
ที่เอามาแสดงเนี่ยเป็นรถอะไรเราเริ่มจาก Audi แล้วทยอยไล่ทีละท่านถัดไปนะครับเริ่มเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ในส่วน Audi เอาอะไรมาเป็น highlight ครับปีนี้
ในส่วน highlight ของ Audi นะครับ
ครับ
รถที่เราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็จะคือ Audi A3
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วในงานเองเราก็เปิดรับจองอีกรุ่นหนึ่งคือ Audi S3
S3
นะครับ body เหมือนกันนะครับแต่ความแรงต่างกันเท่าตัว
ค่ะ
A3 เนี่ยราคา 2,399,000ส่วน S3 ราคา
ครับ
3,550,000 บาทนะครับแล้วเราก็ยังมี e-tron GT พวงมาลัยขวา
ครับ
มี A7 รุ่นพิเศษนะครับที่มีจำนวนจำกัดแค่ 5 คัน
ครับ
นะครับแล้วก็มีรถในตระกูล RS ซึ่งเป็นรถแรงของ
ครับ
ค่ะ
Audi ก็มามากมายหลายรุ่นด้วยกันครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของ Lexus บ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ Lexus นะครับปีนี้เราก็เอารถมา จัดแสดงครบ
ครับ
ทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้เรามีน้องใหม่นะครับที่จะมาเติมเต็ม line up ของรถ electric ของเรา Vehicle ของเรานะครับ
ครับ
จากเดิมทีที่เรามีไฮบริดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ปีที่แล้วเราแนะนำตัว UX 300e ที่เป็น BEV ไปนะครับ
ครับ
อืม
ปีนี้รถรุ่นที่เรามาแนะนำปีนี้คือ NX Plug-in Hybrid นะครับที่เพิ่งได้
ค่ะ
World Premiere ไปเมื่อกลางปี แล้วก็
ครับ
เราเอาเครื่องขึ้นเครื่องมาเพื่อจัดแสดงในงานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
อืม
แล้วมีรุ่นอื่นอีกไหมครับ
อ๋อรถรุ่นอื่นๆก็มากันครบแล้วครับ
ครับ
นะครับ มีตั้งแต่รถที่เป็นซีดานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
IS นะครับ ES ES เองเราก็เพิ่ง minor change ไปเมื่อประมาณกลางปีนะครับ
ครับ
ครั้งนี้ก็จะเป็นงานแรกที่ได้มาโชว์เหมือนกัน
อ่า
นะครับ แล้วก็เป็นรถ LS ที่เป็น flagship
ครับ
ซีดานรุ่นใหญ่
ครับ
นะครับ SUV เองนะครับ ก็มีครบเหมือนกันครับ UX นะครับ แล้วก็เป็น NX ที่เปิดตัวไป แล้วก็ RX ที่เป็น SUV รุ่นใหญ่เหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็พลาดไม่ได้นะครับ รถ ขวัญใจอีกทาง Luxury นะฮะก็คือ Luxury Van ของเราก็คือ LM
ครับ
นะครับ รถตู้ LM ของเรา
ถัดมาครับในส่วนของ Lotus
ครับ ครับผม
ห่างหายกันมานานมาโชว์ในงานของเราในปีนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ปีนี้เราเอารถเข้ามาจำนวน 2 รุ่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือตัวElise 220 Sport แล้วก็ตัว Exige 350 Sport ครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันเราก็เปิดรับจองรุ่น Emira นะครับตัว
อ่า
อืม
ใหม่เราก็มาในแบบของ Virtual Launch แล้วกันนะฮะก็
ครับ
ค่ะ
คือมี Configuration Room นะฮะที่จะลูกค้าเข้าไปเลือกสีเลือกตัวอย่างหนังเลือกอะไรได้ในห้องนะครับ
อยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติม
ใช่ เพราะรถจริงยังไม่เข้า จริงๆในทั้งหมดเนี่ยของตัว
อ่า
First Edition ที่เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเนี่ยนะฮะเราจำกัด
ครับ
location ไว้แค่ 6 คัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเมืองนอกเองก็ มีมาให้เราเท่านี้ <laughs> นะครับมีให้ไม่เยอะ
เห็นบอกว่าในตลาดเมืองนอกก็คนแย่งกันพอสมควร
ฮอตมาก ใช่ครับก็ขายไปแล้วมียอดจองกว่า
ครับ
5,000 คันนะฮะ
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็น ยอดจำหน่ายสูงสุดที่ Lotus เคยทำมาในเพียงระยะเวลาสั้นๆนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ครับ
ถัดมาครับ MG โอ้โหเอารถ concept car มาเลยครับหรือว่าเป็น production car ได้ไหมตอนนี้
สำหรับ MG ปีนี้เรา
ครับ
เรียกว่าเรา ไฮไลท์ของบูธเราก็คือเราเป็น EV Pioneer พยายามจะสื่อสารในเรื่องของ
ค่ะ
ความเป็นผู้บุกเบิกรถยนต์ EV ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเราเปิดตัวรถยนต์ต้นแบบเนี่ยปี 2018 นะครับนำ Emotion เข้ามาปี 2019 เราก็เริ่มแนะนำ ZS EV ปี 2020 ก็แนะนำ MGEP
ครับ
นะครับปีนี้เราก็มีไฮไลท์ที่เป็นรถต้นแบบ MG Cyberster ก็ถือว่าเป็นรถต้นแบบ
ค่ะ
แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นรถต้นแบบเนี่ยจะเป็นรถ production car ในภายใน 2 ปีข้างหน้า
อืม
อืม
เราก็จะผลิตจริง
ค่ะ
เห็นบอกว่าเปิดจองด้วย
นะครับในระยะเวลา 2 ปี เราเปิดให้ลูกค้าได้จองสิทธิ์เราเรียกจองสิทธิ์ดีกว่านะครับ
ครับ
เพราะว่า ลูกค้าจะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในการที่จะพัฒนารถยนต์รุ่นนี้ในการพูดคุยกัน เพื่อจะพัฒนารถรุ่นในเวอร์ชันเมืองไทย
ไปด้วยกันค่ะ
นะครับใช่นะครับเป็นเวอร์ชันของประเทศไทย เพราะเขาจะได้มีสิทธิ์มา แล้วสนทนากันให้ความคิดเห็นต่างๆ เราก็จะพัฒนารถรุ่นนี้เนี่ยให้ match กับคนไทยมากขึ้นใน 2 ปีข้างหน้านะครับ
จำกัดสิทธิ์ไหมคะ
เรามี 2 สิทธิ์ให้เลือกก็คือเป็น Gold กับ Silver Gold คือ 10,000 บาท
ค่ะ
Silver ก็คือ 5,000 บาทนะครับไอ้เงินจองตรงนี้เนี่ยก็จะ มีมูลค่าเป็น 10 เท่า
อืม
นะครับในตอนช่วงที่เปิดตัวออกมาแล้วนะครับพร้อมกับแจ้งราคาแล้วครับผม
ค่ะ ทีนี้ก็มาถามคำถามต่อไปกันดีกว่านะคะพี่สาธิตมาที่งาน
ครับ
Motor Expo ทั้งทีเนี่ยในเรื่องของ Promotion แน่นอนว่าทุกแบรนด์เนี่ยจัดเต็มเดี๋ยวเราขอเริ่มจากทาง MG ก่อนเลยดีกว่าค่ะ Promotion เป็นยังไงบ้างคะในงาน
ครับ
Motor Expo
เราจริงๆสถานการณ์เรื่องของโควิดเนี่ย 19 เนี่ยก็ทำให้เราเรียกว่าประสบกับสภาวะ ชะงักงันของเรื่องเศรษฐกิจพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เรามีแคมเปญชื่อ Restart ความสุขนะครับก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเรียกว่า ผ่อนนานขึ้นหน่อยหนึ่งแทนที่จะเรียกว่าต้องผ่อนสำหรับคนที่อยากจะผ่อนเรียกว่าเริ่มต้นนะครับเราให้ขับฟรี
อืม ค่ะ
150 วัน
อืม
อันนี้ก็เป็นแคมเปญที่เรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องพะวงในช่วงของการผ่อนงวดแรกนะครับ
แล้วทาง Lotus ล่ะคะ
ครับโลตัสเนี่ยเนื่องจากเราเป็นรถนำเข้านะฮะก็ ไม่ได้มีการแข่งขันในเรื่องของ Promotion อะไรมากมายนักเพียงแต่ว่ารถทุกคันเนี่ยที่เราจำหน่ายเนี่ยเรามีการทำดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับในส่วนของแคมเปญลูกค้าที่สนใจที่จะ
ค่ะ
จัดเป็นผ่อนชำระนะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็รถทุกคันเราเนี่ยเรา มีเรื่องของการรับประกันคุณภาพ3ปีแบบไม่จำกัดระยะทางครับแล้ว
อืม
ครับ
ก็ช่วยเหลือฉุกเฉิน3ปีด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถที่เรามีในสต็อกปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว Elise กับตัว S เนี่ย
ค่ะ
เราจำหน่ายในราคา one price นะฮะรวมออปชันทุกอย่างแล้วไม่ต้องเพิ่มเงินอีกเลย
ต่อไปเป็นทาง Lexus ค่ะ Promotion เป็นยังไงคะ
ครับ Lexus นะครับของเราก็จริงๆของเราก็คล้ายๆกันนะครับเนื่องจากเราเป็นรถนำเข้าแล้วเราเน้นเรื่องของกลัว อะไรนะครับเรื่องของ experience
ครับ
เรื่องของคุณภาพการผลิตที่เรานำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ในเรื่องของ Promotion เราไม่มีเยอะแต่เชื่อว่าทางผู้แทนจำหน่ายของเรานะครับ
อืม
ยินดีที่จะนำเสนอ offer ที่ดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับแต่นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยจริงๆผมมี
ค่ะ
Promotion ในตัวน้องใหม่ของเราอย่าง NX นะครับ Plug-in Hybrid นะครับก็เรามีแถมในตัวเรื่องของ
ครับ
Lexus Global ให้
อ่า
ถ้าท่านจองในงานนะครับ
ครับ
แล้วก็นอกจากตรงนี้ยังมีทางเลือกทางการเงินอื่นๆ
แต่ ครับ
ที่เหมือนเป็นเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยได้ทดลองใช้หรือเป็นเจ้าของรถ Lexus
ครับ
ก็คือโปรแกรม Kinto นะครับ Lexus Kinto ก็อยากจะให้มาพูดคุยกับ
อืม
Lexus ทาง dealer ของเราทางเซลแมนของเรา
ครับ
นะครับเพื่อที่จะมาศึกษาดูว่ามันตอบโจทย์ไหมในราคาที่ไม่แพงต่อเดือน
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถทดลองใช้รถ Lexus ได้นะครับ
อืมค่ะและทาง
ครับ
Audi ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับในส่วนของ Audi เองเราก็จัดเต็มเช่นเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจประเภทแบบดอกเบี้ย 0% นะครับเราก็มีบางรุ่นที่เป็นดอกเบี้ย
ครับ
0% สูงสุดถึง 5 ปี
ครับ
รุ่นอื่นก็ อย่างเช่น Q3 35 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รุ่นอื่นก็ถดถอยลงมาอาจจะมี
ครับ
4 ปี 3 ปีนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าบางท่านบอกว่าผ่อน 5 ปีสั้นไปหน่อยอยากจะยืดยาวถึง 7 ปีเนี่ยนะครับเราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับที่จะผ่อนยาวถึง 7 ปีก็ได้
ครับ
นะครับ ถ้า ไม่สนใจดอกเบี้ยนะครับซื้อเงินสดต่างๆนะครับจะเปลี่ยนเป็นประกันภัยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รถยนต์ Audi ทุกคันก็ประกอบนอกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรารับประกันคุณภาพจากโรงงาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรเลยครับ
ครับส่วนใหญ่นี่รถที่มาจัดแสดงนี่เป็นรถต่างประเทศมาซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นมีการค่าเงินของเราผันผวนนี่ทางในส่วนของราคาขายที่เป็นปัจจุบันนี้เป็นราคายังไงครับ
ครับ จริงๆราคาที่เราขายอยู่ในปัจจุบันที่ส่งมอบรถในปีนี้เนี่ยเรายังยืนราคาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าต้องรีบตัดสินใจนะครับรถมีจำนวนไม่มากแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องเรียกว่าผู้บริหารนะครับทีมงานเนี่ยกรอบมากๆนะครับเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่เงินบาทอ่อนค่าขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของผู้บริโภคในการมาจับจ่ายใช้สอยช่วงปลายปีนี้ครับ
ครับ
ค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะแบรนด์รถยนต์รุ่นต่างๆนะคะที่มาร่วมของรายการโลกรถยนต์ของเราในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Audi Lexus Lotus และ MG ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมยังมีแบรนด์รถจักรยานยนต์ที่มาร่วมงาน Motor Expo ที่น่าสนใจมาอีกช่วงหน้าอย่าลืมรับชมค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
กลับมาชมกันต่อกับรายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะคะขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมกำลังอยู่กับรถจักรยานยนต์ที่เป็น highlight ในงาน Motor Expo 2021 นั่นเองค่ะสำหรับคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้นะคะจูนได้ถามคุณผู้ชมเอาไว้ว่าคำว่า time ในภาษาอังกฤษที่แปลว่าเวลาเนี่ยนะคะ ในคำขวัญประจำงาน Motor Expo ก็คือ time to enjoy คำว่า time คำนี้ในงาน Motor Expo นะคะเป็นคำขวัญเนี่ยย่อมาจากคำว่าอะไรบ้างค่ะทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่งคำตอบนะคะกันเข้ามาผ่านทาง Inbox Fanpage ของรายการโลกรถยนต์ค่ะภายในวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะผู้โชคดีนะคะจากการจับสลากทั้งหมด 40 ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 40 รางวัลด้วยกันค่ะพี่สาธิตค่ะ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำนะคะในโซนของรถจักรยานยนต์ที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้กันบ้างนะคะพี่สาธิตเดี๋ยวเราเริ่มจากคาวาซากิเลยค่ะคุณกฤษณะภาคีแพทย์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายบริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัดสวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านต่อไปนะคะคือซูซูกิค่ะคุณพลอยไพลินศักดาเพชรสิรินะคะท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดบริษัทซูซูกิมอเตอร์เซลส์คอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านต่อไปนะคะจาก Triumph ค่ะ คือคุณจิราพรสำเร็จกิจเจริญ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Triumph Motorcycle Thailand จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และท่านสุดท้ายนะคะจาก Yamaha ค่ะ คือคุณธีรพงษ์แสงทอง ผู้จัดการส่วนโชว์รูม Yamaha Rider Club บริษัทไทย Yamaha Motor จำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับรถจักรยานยนต์ในงาน Motor Expo 2021 มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มจากคาวาซากิเลยก็ได้ค่ะ ทางคุณกฤษณะคะคาวาซากิในงาน Motor Expo มี Highlight อะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ครับก็สำหรับคาวาซากิเนี่ยเราเหมือนทุกปีนะครับเราเองเนี่ยเราได้จัดทัพรถจักรยานยนต์
ครับ
นะครับหลากหลายรุ่นสไตล์นะครับก็ต้องบอกว่าเพื่อที่จะป้อนให้กับทาง user ของเรานะครับ สำหรับของเราเนี่ยก็จะมีหลายๆ segment หลายๆ category ที่เรานำมาจัดแสดง แต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมี Highlight เด็ดๆที่มาเปิดตัวกันในสำหรับงานนี้นะครับ
ครับ
ก็ของเราจะมีอย่างตัวแรกนะครับ ผมขออนุญาตที่จะแนะนำก็คือตัว Z650 RS
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น new model ที่เป็นใหม่ทั้งหมดเป็นลักษณะเป็น all new
ครับ
นะครับ โดยใช้เครื่องยนต์ 650 cc นะครับ มีความจัดจ้านในเรื่องของรอบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีการ maintain ได้อย่างง่าย แต่เราทำเองเนี่ยมาในแบบรูปแบบของ model retro นะครับ ก็ต้องบอกว่าได้เสียงตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ ส่วนรุ่นที่2เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Super Naked ของเราคือ Z900
ครับ
SEACC นะฮะดียังไงนะครับ ก็คือว่ามีการอัปเกรดในเรื่องของ performance ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุดเบรกหน้าที่เป็น Brembo แล้วก็ชุดโช้คหลังที่เป็น Öhlins ที่มีการอัปเกรดนะครับ ก็รุ่นนี้ขายดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เชื่อว่าเป็นที่ถูกตาถูกใจนะฮะน่าจับต้องของใครหลาย ๆ คนเช่นเดียวกัน
ครับ
สุดท้ายมาในตระกูล super sport นะครับคือ ZX-10R ก็ มีความจัดจ้านแล้วก็มีเรื่องของการ ทำ cowling ใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ทำให้แรงม้าเนี่ย มีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม 5-6 ตัว ก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่รอคอย นะครับสำหรับคาวาซากิเราก็มี
ค่ะ
Highlight อยู่ 3 รุ่นด้วยกัน
ค่ะแล้วทางซูซูกิล่ะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ซูซูกินะคะพิเศษแน่นอนนะคะในปีนี้เราได้แบ่งโซนรถจักรยานยนต์ในบูธของเรานะคะออกเป็น
ค่ะ
3 โซนด้วยกันนะคะก็จะมีทั้งโซนสปอร์ตนะคะสำหรับการยนต์โฉมครั้งแรกของ The Legend is Back ค่ะ Hayabusa Generation ที่ 3 นะคะ
ค่ะ
ต่อกันด้วยโซนของ Street นะคะก็จะมีการยนต์โฉมครั้งแรกเช่นกันนะคะของ
ค่ะ
Burgman 400 แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะ จะเป็น Adventure Area นะคะ โซนนี้จะมีการเปิดตัวนะคะ รถจักรยานยนต์ถึงกับ 2 รุ่นด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแรกเลยนะคะ All New Suzuki Next Crossover ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสกูตเตอร์สไตล์ crossover ซึ่งมาเปิดตัวกันในงานเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี big bike ตัวใหญ่นะคะ ก็คือ New Suzuki V-Strom 650 XT กับสีสันใหม่ 4 สี 4 สไตล์ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการเอาใจลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ในปีนี้เราได้นำตัวของ Suzuki นะคะ Saluto 125 ตัวจริงมาโชว์ในงานค่ะ
ค่ะ
ครับ
เพื่อต้อนรับกระแสของ Premium Scooter ในประเทศไทยค่ะ
ในส่วนของไทอัมมั่ง
คะ
ของ Triumph ก็จัดเต็มนะคะปี
ครับ
ค่ะ
นี้ค่ะ จัดมาถึง 12 รุ่นด้วยกันนะคะสำหรับรถใหม่ที่เรา
อา
12 รุ่นนี่คือรถใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
12รุ่นใหม่เลยค่ะเปิดตัว
ครับ
อืม
ครั้งแรกนะคะที่งาน Motor Expo
อ่า
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ทั้ง 12 รุ่นเนี่ยมีทั้งทุก category นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
Modern Classic นะคะแล้วก็มีเรื่องของตัว
ครับ
Special Edition นะคะมีเรื่องของการที่เรา paint สีตัวถังด้วยมือนะคะเรียกว่าตัว Gold Line Edition นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเมื่อตอนต้นปีเราได้launch
ครับ
ตัว Street Twin Gold Line Edition ที่เป็นตัว Limited Edition ไปแล้วนะคะซึ่งมีเพียงไม่กี่คันในโลกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากนะคะโซเอาอย่างรวดเร็ว วันนี้เราก็เลยจัดมาทั้ง
ค่ะ
8 รุ่นสำหรับตระกูลคลาสสิกของเรานะคะ ก็คือเยี่ยมชมได้นะคะ
ครับ
มีโชว์แล้วที่dealer ของเราด้วยนะคะ
อืม
ส่วนอีกตระกูลหนึ่งก็เป็นเรื่องของตัว Naked นะคะ แล้วก็สายสปอร์ตเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของตัว New Segment เลยนะคะ เป็นเรื่องของ Speed Triple RS และ RR เครื่อง 1,200นะคะขุมพลังนี่คือมหาศาลมากมายนะคะ
ครับ
และตัวนี้จริงๆก็เพิ่ง launch ไปนะคะของ
ค่ะ
UK ตอนนี้ก็ได้เปิดตัวในเมืองไทยแล้วเช่นกันนะคะสำหรับ
อืม
ความสวยงามนะคะ ก็สามารถเชิญชมได้ที่บูธเช่นกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่แฟนๆ หลายๆ คนรอคอยนะคะสำหรับตระกูล Adventure ค่ะ
ครับ
จะเป็นเรื่องของ Tiger Sport 660 นะคะซึ่งจริงๆ
อืม
Global เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะคะก็นี่ก็
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันที่เรานำมาให้ชมกันนะคะที่บูธ Triumph ค่ะ
อืมไทอัมนี่มีของพอสมควรเลยนะ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ากันเลยแน่นจริงๆ
แน่นมากค่ะทุก segment จริงๆค่ะ
ครับ
นะคะอ้าวมาที่
ในส่วนยามาฮ่าครับ
Yamaha ค่ะ
ครับ สำหรับ Yamaha ในปีนี้สำหรับงาน Motor Expo นะครับก็จัดมาเต็มเต็มมากๆนะครับ
ครับ
เราขนรถจักรยานยนต์ที่เรามีทุกรุ่นนะครับมาให้ผู้ เข้าชมในงานเนี่ยได้มาชมแล้วก็ได้มาจองกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมอยากจะแบ่งไฮไลท์ออกเป็น 2 กลุ่มนะครับคือกลุ่มรถ
ค่ะ
สปอร์ตของเรา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นXSR 155 YZF R15 นะครับ MT15 แล้วก็ ตัว WR 155 นะครับซึ่ง เป็นเขาเรียกอะไรเป็นรถเล็กที่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็จัดของแถมมาเต็มเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้ในส่วนของ Big Bike นะครับก็จะมีอยู่ 3 รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ YZF R7 เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เราเปิดตัวโดย ให้จองออนไลน์นะครับ
ครับ
อืม
200 ท่านแรก
ค่ะ
เต็มภายในเวลาไม่กี่วัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็ เอาตัวนี้เนี่ยมาขยายโปรต่ออีกนะครับในงานนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์มากนะครับสำหรับ
ครับ
ค่ะ
ตัว R7 นะครับ
ครับ
และอีกรุ่นหนึ่งของ Big Bike นะครับก็คือ MT-07 นะครับซึ่งเป็นสีใหม่ของปี 2022 เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับ เปิดตัวพร้อมกันกับที่ยุโรปนะครับแล้วก็มางานนี้งานแรก
ครับ
นะครับก็อยากจะ นำเสนอนะครับตัว MT-07 มีด้วยกัน2สีด้วยกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาชมกันดูนะครับและสุดท้ายนะครับเป็นตัว
ครับ
SR 400 สีใหม่
ครับ
สีเขียวนะครับซึ่ง เป็นสีเขียวที่ จะพาทุกท่านนะครับย้อนกลับไปในยุค ปี 2013 ที่เป็นการฉลอง SR ผลิต 35 ปี
ครับ
อืม
นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้ในงานนี้ครับผม
ครับ
ค่ะก็
ขออนุญาตถามต่อเนื่องเลยเพราะถ้าเกิดมาในงานเนี่ยรถไฮไลท์เนี่ยมาจัดเต็มนะอันหนึ่งที่เราต้องถามต่อก็คือโปรโมชั่นในงาน
ใช่ถามต่อเนื่องเลย โปรโมชั่นในงานค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับเริ่มจากทางคุณธีรพงษ์เลยครับ
ครับสำหรับ Yamaha เองก็พิเศษจริงๆนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกนะครับ
ครับ
ในกลุ่มรถสปอร์ตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นXSR 155 นะครับ YZF R15 MT15 แล้วก็ WR 155 เนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะมีของแถมนะครับตั้งแต่มูลค่าตั้งแต่ 2,000 บาทนะครับจนถึง 7,000 บาท
ครับ
นะครับพิเศษจริงๆสำหรับในงานนะครับผู้ที่จองออนไลน์นะครับผ่านในงานนี้เนี่ยนะครับ100 ท่านแรกนะครับก็จะได้รับของ แถมพิเศษขึ้นมาอีกนะครับอย่าง XSR 155 เนี่ยเราก็จะแถมเป็น
ครับ
ชุดแต่ง Racer Cafe นะครับมูลค่า 19,900 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของR15 ก็จะเป็นหมวกกันน็อก
ครับ
อืม
R Series นะครับและในส่วนของ MT15 นะครับเราก็จะ แถมเป็นแจ็คเก็ต Yamaha ที่ทำร่วมกับ Tachi RS Tachi นะครับ
ครับ
มูลค่า 6,490 บาท
อืมค่ะ
นะครับ และในส่วนของ WR 155 นะครับ80 ท่านแรกที่จอง ออนไลน์ในงานเนี่ยเราก็จะมีหมวกกันน็อก WR Series เนี่ยมอบให้ด้วยนะครับ
ครับ
นี่ในส่วนรถ Big Bike นะครับ ตามคอนเซปต์สำหรับยุคนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ออกรถใช้เงินน้อยๆนะครับผ่อนนานๆนะครับนั่นคือ
ครับ
ผมคิดว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ R7 นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 7,900 บาทนะครับเราแถมประกันชั้น 1 ให้ด้วย
ครับ
นะครับและในส่วนของ MT-07 ออกรถเพียง 6,900 บาทนะครับ
อืมครับ
แล้วก็แถมประกันชั้น 1 ให้อีกต่างหากนะครับ ส่วนของ SR 400 นี่ปกติแล้วไม่เคยมีโปรเลยนะครับเรา ออกรถตั้งแต่ออกรถมาเนี่ยน้อยมากที่จะมีโปรสำหรับ SR 400นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่สำหรับงานนี้เนี่ย
แต่ในงานมี
มี gift voucher ให้ 10,000 บาท
พิเศษ อ่า
ครับ
นะครับก็พิเศษจริงๆนะครับสำหรับงานนี้ครับผม
ครับผมถัดมาครับคุณจิรพร
ค่ะ Triumph ค่ะ
ค่ะ Triumph ก็ขนมาเพียบเลยนะคะสำหรับ
ครับไทอัม
offer ดีๆนะคะสำหรับลูกค้าแล้วก็เป็นโปรส่งท้ายปีของ Triumph นะคะจริงๆก็ 7 ต่อด้วยกันเลยนะคะสำหรับงานนี้นะคะอาทิเช่นเรื่องของข้อเสนอทางการเงินนะคะสูงสุดถึง
ครับ ครับ
50,000 บาท
อ่า
นะคะมีเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะภายในงานนะคะ
ครับ
ค่ะ
มีเรื่องของฟรีประกันภัยชั้น1 นะคะรถทุกรุ่นนะคะจะมีเรื่องของเรื่อง
ครับ
Service Package นะคะ Triumph ให้ไปเลยสำหรับลูกค้าที่จองภายในงานนะคะ
อืมครับ ครับ
นอกจากนี้รถทุกรุ่นนะคะเรายังมีเรื่องของบริการหลังการขายนะคะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจ
ครับ
ในเรื่องของการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การประกันสูงสุดนะคะ2ปีโดยไม่จำกัดระยะทางนะคะประกันคุณภาพรถและเรื่องของ Roadside Assistance อีก2ปี
ครับ
นะคะสำหรับข้อเสนออื่นๆก็ติดตามได้ที่บูธ Triumph ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่อมาครับซูซูกิเป็นไงครับ
ซูซูกิค่ะ
Suzuki ก็พิเศษแน่นอนนะคะสำหรับงาน Thailand International Motor Expo 2021 นะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยบูธ
ค่ะ
Suzuki มีการ collaboration กับแบรนด์เสื้อ street
กับอะไรเอ่ย อ๋อครับ
ที่ชื่อดังชื่อว่า Racewear นะคะ เป็น street แนว JDM เพราะว่าเราเป็นแบรนด์
อ่า ญี่ปุ่น
Japanese Maker
ครับ
รถของเราเนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทั้งคัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจับมือกันกับ Racewear เกิดเป็นโปรเจกต์ Suzuki X Racewear นะคะ
ครับ
มอบเสื้อรุ่น Limited Edition ปี 2022 นะคะ ให้กับทุกท่านที่จองรถภายในงานนี้
ครับมี
อืมค่ะ
อันนี้คือพิเศษมาก
จำนวนจำกัดไหมครับเนี่ย
จำนวนจำกัดค่ะ หลังจากนี้ก็คือจะไม่มีแล้ว
ไม่มี โอ้โห
สำหรับลูกค้าในงานเท่านั้น แล้วก็พิเศษมากขึ้นไปอีกนะคะกับโปรโมชั่นสำหรับรถจักรยานยนต์ทุกๆรุ่นเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
พร้อมกับส่วนลดนะคะ ก็จะมีทั้ง voucher
ครับ
ส่วนลดมูลค่าสูงสุดรวมกันเนี่ย 194,000 บาทเฉพาะรุ่น
ครับ
แล้วแถมยังมีอ c เซสซอรี่ชุดแต่งนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์เช่น ตัวในตำนานนะคะคาตานะ ชื่อดังของเราก็จะมีอ
ค่ะ
c เซสซอรี่ให้กับลูกค้าเป็นชุดแต่งพิเศษ พร้อมทั้ง gift voucher ประกันนะคะ ทะเบียนพรบด้วยค่ะ
โอ้คุ้มเลย
ครับ อืมคาวาซากิครับอย่างนี้ต้องจัดแล้ว
ค่ะ
ครับสำหรับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่
ครับ
38 นะครับ Motor Expo ซึ่ง ถ้าไม่มีอะไรพิเศษคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ไม่เคยให้มี Promotion สำหรับรถใหม่ๆเลยนะครับสำหรับปีนี้ก็คือตัวแรกเลย
ครับ
Z650 RS
ครับ
ก็ถ้าเผื่อว่าใครจองในงานเนี่ยลด 20,000 แต่ผมมีแค่
อืม
20 คัน จำกัดจริงๆ
อ๋อ ครับ
ครับแล้วก็ ตัวอื่นๆสำหรับรถใหม่เนี่ยเราเองก็มีในเรื่องของประกันชั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้ว ในส่วนของตัว KLR 650 เราก็ไม่เคยจัดโปรเลยทั้งจริงๆที่เป็นรถที่เดินดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็มาขอจัดในงานนี้
ครับ
ส่วนรถอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยเข้ามาได้เลยจับต้องได้ง่ายแน่นอนนะฮะท่านจะมีของติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน
ครับ ต้องมี
ต้องมี
ถ้าเกิดมาคาวาซากิต้องมีแน่นอน
ใช่ครับไม่จอง
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ครับผม
อ่า
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Highlight นะคะสำหรับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ในงาน Motor Expo 2021 ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งหมดขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ